คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงอัลบั้มที่ทำให้ดนตรีBossa Nova ได้รับความนิยมไปทั่วโลก อัลบั้มที่ เกือบจะเรียกได้ว่าคนเล่นเครื่องเสียงต้องมีกันทุกคน อัลบั้มที่มีเพลงที่เกือบจะเรียกได้ว่าคุณต้องเคยได้ยินในร้านกาแฟสักแห่งหนึ่งสักครั้งหนึ่งในชีวิต และผมชอบแผ่นนี้ มากครับ
Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes.
ต้องขอขอบคุณ Mattaya Vision Center นะฮะที่ให้การสนับสนุนรายการชอบแผ่นนี้มาโดยตลอดครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสายตานะโดยเฉพาะเมื่อคุณสายตาสั้นและยาวพร้อมๆกันแบบผมคุณต้องการแว่นแบบ Progressive และ Mattaya Vision Center คือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ครับติดต่อเข้าไปตรวจวัดสายตากันก่อนได้ตามข้อมูลที่อยู่บนจอนี้ครับ เรากำลังพูดถึงอัลบั้มที่ชื่อว่า Getz and Gilberto นะครับซึ่งก็เป็นชื่อของสองศิลปินหลักในอัลบั้มชุดนี้คนหนึ่งก็คือ Stan Getz ซึ่งเป็นมือแซกโซโฟนชาวอเมริกันอีกคนหนึ่งชื่อว่า João Gilberto ซึ่งเป็นมือกีตาร์ชาวบราซิเลียนจริงๆแล้วบนปกเนี่ยเขายังมีชื่ออีกชื่อหนึ่งที่เขาใส่ไว้ให้เครดิตในฐานะศิลปินที่มาร่วม featuring ด้วยแต่คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะฮะเขาคนนั้นก็คือ Antonio Carlos Jobim ซึ่งรับหน้าที่เล่นเปียโน นอกจากนั้นแล้วก็ยังแต่งเพลงเกือบจะทุกเพลงในอัลบั้มชุดนี้ด้วยนะครับและอีกคนหนึ่งซึ่งในอัลบั้มนี้ไม่ได้ให้เครดิตไว้แต่ว่าต่อมาก็ถือได้ว่านี่เป็นนักร้องในแนว Bossa Nova ที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งของวงการเพลงโลกเลยนะฮะนั่นก็คือแอสจูด Gilberto ซึ่งก็คือภรรยาของ João Gilberto ซึ่งเป็นมือกีตาร์ของอัลบั้มชุดนี้ความสำคัญของอัลบั้มชุดนี้มันคืออะไรบ้างล่ะความจริงก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้วนะครับนี่คืออัลบั้มที่ทำให้ดนตรีในแบบ Bossa Nova เนี่ยเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเรากำลังพูดถึงในยุค หกสิบ นะฮะอัลบั้มชุดนี้ออกมาในปี น่าจะประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ยุค หกสิบ เนี่ยก่อนหน้านั้นสักไม่นานเนี่ยดนตรี ที่มีสไตล์แบบลาตินอเมริกาเนี่ยคือดนตรีที่มีถิ่นกำเนิดจากอเมริกาใต้เนี่ยเริ่มเข้าไปมีบทบาทเจือเจือจางๆเข้าไปผสมกับดนตรีแจ๊สใน อเมริกานะฮะแล้วก็เริ่มเป็นที่ได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆแต่อัลบั้มชุดนี้เนี่ยเป็นการเจอกันแบบพบกันครึ่งทางเลยระหว่างมือแซกโซโฟนชาวอเมริกันนะฮะ Stan Getz กับมือกีตาร์บราซิลที่ชื่อว่า João Gilberto และยังมี composer หรือว่าคนแต่งเพลงที่เป็นคนบราซิลอีกคนหนึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นราชา Bossa Nova เลยนั่นก็คือ Antonio Carlos Jobim เนี่ย มันเลยทำให้แบบมันปะทะกันแบบลงตัวมากนะฮะและที่สำคัญก็คือมันเกิดซิงเกิลที่ฮิตที่สุดเพลงหนึ่งณวันนั้นแล้วก็ ถูกเอาไป cover แบบไม่รู้จะกี่รอบนะฮะ นั่นก็คือเพลงที่ชื่อว่า The Girl from Ipanema นะครับ ผมว่าคุณได้ยินชื่อเพลงคุณอาจจะแบบไม่ไม่ไม่รู้จักนะฮะหลายๆคนนะฮะแต่พอได้ยินเท่านั้นนะฮะคุณจะรู้จักทันทีเลยตะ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  คุณต้องได้เคยได้ยินในร้านกาแฟสักร้านหนึ่งนะฮะมันเป็นเพลงที่เหมาะมากที่จะเปิดในร้านกาแฟแล้วมันก็ถูกเปิดมา คุณอาจจะไม่ได้ยินเวอร์ชัน original คุณอาจจะได้ยินเวอร์ชันที่เขาเอาไป cover กันมีมากมายนะครับแต่เอาเป็นว่านั่นแหละฮะคือพออัลบั้มชุดนี้ออกมามันเลยทำให้ดนตรีBossa Nova ได้รับความนิยมมากคล้ายๆกับว่ามันแบบมันเป็นการเจอกันระหว่าง bossa กับแจ๊สนะฮะแจ๊สแบบอเมริกันกับแจ๊สกลิ่นอายละตินมาเจอกันตรงกลางแล้วผสมผสานกันอย่างลงตัวนะฮะนี่ยังไม่รวมถึงการที่อัลบั้มชุดนี้เนี่ยไปบันทึกเสียงที่ เอ แอนด์ อาร์ Studio ในนิวยอร์ก Sound Engineer คือฟิลลาโมนซึ่งถือได้ว่าเป็นสุดยอด Sound Engineer สายแจ๊สสายป๊อปของยุคนั้นนะฮะฟิลลาโมนนี่คือตัวพ่อตัวท็อปเลย มันก็ทำให้อัลบั้มชุดนี้นี่มันบันทึกเสียงออกมาดีมากนะฮะผมฟังอัลบั้มชุดนี้เนี่ยผ่านสื่อมาหลายรูปแบบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาสเซ็ต ซีดี แผ่นเสียงเองเนี่ยผมก็มีคือเวอร์ชันนี้ก็จะดีหน่อยนะฮะ มันเป็นเวอร์ชันที่แบบพิเศษมากของ Impex Records นะฮะคือบันทึกเสียงดีมากทำ mastering แบบสุดยอดนะฮะคือดีมากๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะแต่ว่าแต่ไม่ว่าผมจะฟังผ่านเวอร์ชันไหนผ่านสื่อตัวไหนก็ตาม คือเสียงมันดีอะครับ คืออันนี้ผมจะพูดเสมอว่าอัลบั้มที่มันบันทึกเสียงดี master มันดีเนี่ยคุณภาพของการผลิตแผ่นเสียงทำอะไรมันไม่ได้ครับ คือมันดี <laughs> มันมันก็เลยแบบฟังไม่ว่าจะฟังด้วยเวอร์ชันไหนมันดีไปหมดเลย คือคือคุณเห็นแผ่นนี้ที่ไหนคุณเก็บเลย มันยังไงก็เสียงดีนะครับ <coughs> แต่นั่นแหละคือยิ่งได้ฟังในเวอร์ชันที่มันเจ๋งๆ อย่างไอตัว cut นี้เนี่ยโอ้โห คุณเอ๋ยมันมันดีมากครับ นักเล่นเครื่องเสียงเขาเลยมีเก็บกันไว้ทุกแผ่น บางคนอาจจะเก็บแบบหลายเวอร์ชันด้วย ยิ่งถ้าเป็น first press เลยเนี่ย ซึ่งมันพิเศษมากตรงที่ว่า first press ของแผ่นเสียงอัลบั้มชุดนี้เนี่ยนะครับฟิลลาโมนเนี่ยคือเขาบันทึกเสียงเนี่ยด้วยเทปสาม track พอบันทึกเสียงเสร็จ แล้วเขาก็ mix นะฮะด้วยไอเทปสาม track นั้นเนี่ยแล้วไม่ทำ master ด้วยนะฮะ หมายความว่าไม่ได้แบบทำ mastering มันออกมาฮะ คือคือเอาไอตัวเวอร์ชันสาม track นั้นน่ะต่อตรงเข้ากับไอเครื่องทำ lacquer cut คือทำแม่พิมพ์ของแผ่นเสียง แล้วก็ออกมาเป็นต้นฉบับเลย จึงแปลว่าใครที่ได้แผ่นเสียงที่มันเป็น first press ไปเนี่ย มันแทบจะเรียกได้ว่ามันตรงจากห้องอัดมาเนี่ย มาในรูปแบบไอตัว master tape นั้นเนี่ยนะฮะที่เป็นสาม track เนี่ยต่อตรงไปผลิตออกมาเป็นแม่พิมพ์ จากแม่พิมพ์ก็ปั๊มออกมา เป็นแผ่นเสียงเลย มันเลยใครได้ first press นั้นไปมันจะเสียงมันจะดีมาก แล้วมันคือเหมือนเราไปนั่งฟังนักดนตรีระดับปรมาจารย์เหล่านี้ในห้องบันทึกเสียงเลยนะฮะ แต่ว่าก็คงจะหายากแล้วล่ะ แล้วก็คงจะแพงมาก แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ไอ้ตัวแผ่นเนี้ยเวอร์ชันเนี้ยที่ปกมันจะเป็นเหลืองๆแบบนี้นะครับ ผลิตโดย Impex Records เนี่ยนะฮะ เขาก็พยายามทำให้มันออกมาใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุดนะฮะ โดยการที่เขาก็ไปเอาต้นฉบับที่เป็น คือคือไอ้สาม track นั้นเนี่ย แต่เอามา mastering ให้เป็นสเตอริโอเรียบร้อยแล้ว ให้เป็น two track เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าหลังจากที่ปั๊มแรกออกไปเนี่ย คือเขาก็ไม่สามารถเอาสาม track เนี้ยไปไล่ปั๊มแผ่นเสียงออกมาเรื่อยๆ มันจะเสียเวลามาก เพราะตอนนี้ความต้องการของแผ่นนี้มันมีสูงมากทั่วโลกนะณยุคนั้นนะฮะ ฟิลลาโมนก็เลยต้อง mix ออกมาเป็นสอง track เป็นสเตอริโอแล้วก็ทำ mastering ออกมา เพื่อที่จะได้มี master ปั๊มออกไปส่งไปตามโรงงานผลิตแผ่นเสียงต่างๆ แล้วก็ผลิตแผ่นเสียงออกมาได้ทันความต้องการของของผู้คนที่อยากได้แผ่นนี้ แล้วก็จาก master นั้นแหละ ตัว Analog Tape ที่เป็น master ตัวนั้นเลยเนี่ยนะฮะเขาก็เอามาเป็น master ในการผลิตแม่พิมพ์ในการทำแผ่นเสียงชุดนี้ออกมา เพื่อให้ได้ตรงตามต้นฉบับของฟิลลาโมนซึ่งเป็น Sound Engineer ให้มากที่สุด ผมมาจากข้อมูลในในแผ่นนี้แล้วพบเรื่องที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือคณะผู้ทำงานเพื่อเพื่อทำการทำ remastering อัลบั้มชุดนี้ออกมาเนี่ยได้ค้นพบว่าไอ้ตัว master ที่ทำออกมาเป็นสเตอริโอชุดนั้นโดยฟิลลาโมนเนี่ยฮะเขาสลับข้างซ้ายขวาของสเตอริโอครับซึ่งแปลว่าไอ้ที่เราฟังมาโดยตลอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน ซี ดี คาสเซ็ตเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฟังเวอร์ชันสเตอริโอเนี่ยนะฮะคุณฟังเวอร์ชันที่มันกลับซ้ายเป็นขวาฮะคือตอนที่เขาอัดเสียงเนี่ยสมมุติว่าจริงๆแล้วแซกโซโฟนต้องอยู่ขวามือกีตาร์ต้องอยู่ซ้ายมือเนี่ยนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันกลับข้างกันอยู่แต่ไม่มีใครรู้หรือสิ่งที่เขาสงสัยกันก็คือว่าหรือฟิลลาโมนตั้งใจให้สลับซ้ายขวากันแต่ก็ไม่รู้เพราะว่าไม่รู้จะไปถามใครผู้ที่เป็นคนทำอัลบั้มชุดนี้คนที่เกี่ยวข้องกับไอ้ช่วงทำ master เนี่ยเสียชีวิตไปหมดแล้วเลยไม่รู้จะไปถามใครตัวผู้ร่วมก่อการในการ remastering อัลบั้มชุดนี้ไอ้ตัวเวอร์ชันนี้ก็เลย keep ไอ้การสลับซ้ายขวานั้นเอาไว้ไม่ไม่แก้นะฮะแล้วมันก็เลยทำให้เวลาที่เราฟังเพลงอัลบั้มชุดนี้เมื่อไหร่ไม่ว่าจะจากเวอร์ชันไหนก็ตามก็ขอให้คุณมั่นใจไว้ว่าคุณกำลังฟังกลับซ้ายขวาอยู่นะฮะแต่เขาไม่แก้ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจให้กลับซ้ายขวาหรือเปล่านะฮะแต่นั้นก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ก็น่าสนใจมากนะครับคราวนี้กลับมาที่ไอ้ตัวเพลงสำคัญที่ทำให้เพลงนี้มันพลิกโฉมวงการเพลงไปเลยเพลง Bossa Nova กลายเป็นแนวดนตรีที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ก็คือเพลง The Girl from Ipanema เพลงนี้ผู้แต่งเนี่ยก็คือ Antonio Carlos Jobim เนี่ยบอกว่าแต่งเพลงนี้เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเขาชอบไปนั่งกินกาแฟอยู่ที่ Ipanema เนี่ยแหละครับ แล้วก็นั่งกินกาแฟกับเพื่อน แล้วก็ทุกวันเนี่ยก็จะมีสาวคนหนึ่งเดินผ่านร้านกาแฟเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าโอ้โหคนนี้สวยมาก การไปนั่งกินกาแฟจึงไม่ใช่แค่ไปนั่งกินกาแฟ แต่ว่าไปนั่งรอดู สาวคนนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็เลยเป็นที่มาของเพลงนี้ก็คือ Girl from Ipanema ซึ่งถ้าฟังในเนื้อเพลงก็จะพบว่าก็ก็ว่าด้วยเรื่องการไปนั่งรอผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านไปแล้วก็แล้วเธอก็สวยมาก แล้วเพลงนี้มัน มันเพราะมากครับ ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่บันทึกเสียงอยู่ในห้องบันทึกเสียงเนี่ยจริงๆแล้วอัลบั้มชุดนี้เนี่ยเสียงร้องผู้ชายเนี่ยก็คือ João Gilberto ซึ่งเป็นมือกีตาร์แล้วก็ร้องด้วยนะครับแต่ยังไงไม่รู้มีช่วงซ้อมมั้งหรือว่าชาวอาจจะชวนภรรยามามา test หรือว่ามามาร้องคอรัสหรืออะไรก็ตามแต่ปรากฏว่าพอร้องแล้ว ทุกคน ชอบ เสียงของภรรยาของ João Gilberto นะฮะ แล้วก็เลยแบบเฮ้ยทำไมไม่ให้เธอร้องไปจริงๆเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภรรยาของ João Gilberto ที่ชื่อว่าแอสทรูด Gilberto เนี่ยไม่เคยร้องเพลงมาก่อนไม่ได้เป็นนักร้องมืออาชีพด้วยแต่กลายเป็นว่าไอ้ความที่เธอไม่เคยร้องเพลงมาก่อนเนี่ยถ้าคุณฟังเพลงนี้คุณจะพบว่ามันมีความซื่อบริสุทธิ์ความไม่ปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยแล้วมันกลายเป็นเสน่ห์ ของเพลงนี้ที่มันเข้ากันได้ดีกับความเป็นบอสโนวาเพราะว่าบอสโนวาเนี่ยคนที่ร้องเพลงสไตล์บอสโนวาเนี่ยมักจะร้องเบาๆมักจะร้องแบบทื่อๆมักจะร้องแบบ ไม่ ไม่พ่นไฟอะฮะไอ้ไอ้ความซื่อไร้การปรุงแต่งของนักร้องสมัครเล่นแบบแอสทรูด Gilberto เนี่ยมันเข้ากันดีกับเพลงนี้มันก็เลยทำให้ทุกคนก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นก็เอาแอสทรูดร้องเลยกันแล้วกันตอนแรกชาวเขาไม่เห็นด้วยนะฮะแต่ว่าในที่สุดแล้วก็ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าแบบเออมันก็ออกมาแล้วมันก็ดีจริงๆหลังจากนั้นเป็นต้นมาแอสทรูด Gilberto ก็เลยกลายเป็นนักร้องเต็มตัวนะฮะมีอัลบั้มมีผลงานออกมามากมายก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเสียงของบอสโนวาที่ทำให้บอสโนวาเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกลองไปฟังเพลงนี้ดูนะฮะคุณจะพบว่ามันคุ้นหูเหลือเกินคุณต้องเคยได้ยินแน่ๆนะครับไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งไม่เวอร์ชันใดก็เวอร์ชันหนึ่ง
Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes, ah. When she walks, she's like a samba that swings so cool and sways so gently that when she passes, each one she passes goes, ah. Oh, but he watched her so sadly.
How can he tell her he loves her? Yes, he would give his heart gladly. But each day when she walks to the sea, she looks straight ahead, not at he.
ความทรงจำของผมที่มีต่ออัลบั้มชุดนี้อย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมเพิ่ง เริ่มต้นทำงานใหม่ๆนะฮะเป็นดีเจ Hot Wave แล้วก็ ใกล้ๆกับสถานีวิทยุเนี่ยจะมีคอนโดอันหนึ่งซึ่งมันเป็นที่รวมตัวกันของเพื่อนๆผมนะที่จบนิเทศมาด้วยกันแล้วก็ที่นั่นเนี่ยก็จะไปสุมหัวกันละฮะไปนั่งคุยกันบ้างดื่มนู่นดื่มนี่กันบ้างนะฮะแล้วก็ฟังเพลงด้วยกันนะเพราะบ้านนั้นก็จะมีเครื่องเสียงที่ค่อนข้างดีอยู่หรือบางทีก็ไปนั่งเล่นเกมกันนั่งดูหนังดูทีวีดูวิดีโอด้วยกันนะฮะ ความแปลกก็คือว่าในแก๊งนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นสายร็อกหมดเลยนะฮะอัลบั้มที่เราชอบฟังกันมากศิลปินที่เราชอบฟังกันมากเนี่ยก็เป็นพวกแบบ Black Sabbath นะฮะ Extreme ตอนนั้นชุดที่มีเพลง More Than Words นะกำลังดังเลยนะเราแบบฟังกันแบบเดือดมากแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีอีกอัลบั้มหนึ่งที่อยู่ติดบ้านอยู่ตลอดเวลาก็คือ Getz and Gilberto ชุดนี้แหละฮะคือคิดดูแล้วกันนะฮะว่าแบบมันเจ๋งขนาดที่ว่าเราฟัง Black Sabbath เสร็จแล้วเราก็ต้องกลับมาฟัง Getz and Gilberto คือคนที่เป็นคอร็อกเนี่ยก็ยังต้องยอมแพ้ใจให้กับความละเมียดละไมความเจ๋งของอัลบั้มชุดนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเคยฟังอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครไม่เคยฟังลองไปหาฟังดูนะฮะความ balance กันระหว่างเสียงแซกโซโฟนอันอุ่น ทุ้มของ Stan Getz นะฮะเสียงกีตาร์ที่เป็น ซุ้มเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Bossa Nova เสียงร้องแบบเบาๆเหมือนนั่งอยู่มุมห้องแล้วก็ไม่ตะโกนออกมาของ João Gilberto แล้วก็รวมถึงเสียงร้องอันเต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งความใสบริสุทธิ์ของ Astrud Gilberto ความมหัศจรรย์ของเพลงที่แต่งโดย Antonio Carlos Jobim ทุกอย่างมันคือ masterpiece ของวงการแจ๊สกับ Bossa Nova ที่มาเจอกัน มันจึงไม่ต้องแปลกใจฮะที่ทำไมอัลบั้มชุดนี้จึงทำให้ Bossa Nova เป็นแนวดนตรีที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก และทุกคนที่เล่นเครื่องเสียง หรือไม่เล่นเครื่องเสียงก็ตาม ก็ต้องมีอัลบั้มชุดนี้ติดบ้านไว้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง รวมถึงผมด้วยฮะ ต้องขอขอบคุณ Mattaya Vision Center นะฮะที่ให้การสนับสนุนรายการชอบแผ่นนี้มาโดยตลอดครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสายตานะโดยเฉพาะเมื่อคุณสายตาสั้นและยาวพร้อมๆกันแบบผม คุณต้องการแว่นแบบ Progressive และ Mattaya Vision Center คือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ครับ ติดต่อเข้าไปตรวจวัดสายตากันก่อนได้ ตามข้อมูลที่อยู่บนจอนี้ครับ นี่คืออัลบั้มที่เห็นที่ไหนคุณต้องเก็บที่นั่น นี่คืออัลบั้มที่เพลงดีทุกเพลงฮะผมพูดแค่ Girl from Ipanema แต่จริงๆแล้วทุกเพลงในอัลบั้มชุดนี้ดีหมดเลย แล้วคุณไม่จำเป็นต้องรู้จักอะไรเกี่ยวกับอัลบั้มชุดนี้หรือศิลปินที่อยู่บนปกอัลบั้มชุดนี้เลยคุณฟังเลยครับ นี่คือตัวอย่างของอิทธิพลของดนตรีที่มันดีฮะมันทะลุทะลวงได้ทุกอย่าง ในวันที่คุณเครียดสุดๆ หยิบแผ่นนี้วางบนเครื่องเล่นแผ่นเสียง แล้วก็ปล่อยใจไปกับมัน รับรองได้ว่าคุณจะเป็นเหมือนผมฮะก็คือชอบแผ่นนี้ครับ
Girl from Ipanema goes walking, and when she passes, he smiles, but she doesn't see. She just doesn't see. No, she doesn't see. But she doesn't see.